สัตว์ให้กูสอนไปเหี้ยได้ช็อตฟุกนิด
โอ้โหสภาพ
ฟุกหน่อยนะไอสัตว์ทำฟอร์มบัฟกู
อ่อนน่ะ
อย่าลืมชุบเพื่อนอย่าลืม
เหี้ย สัตว์ เหี้ยไม่ได้ครึ่งกูแม้แต่นิดเดียวไอสัตว์
ไม่ได้ครึ่งเหรอ
เหี้ยเนมึงอยู่ไหนสัตว์
ใครคือเนมวะ
ยาอ่อนเหี้ยฟุกนิดฟุกหน่อยสัตว์ไหนเหี้ยหัวฟ้าทำห้าวมึงไงสัตว์กับกูก็ได้นะเหี้ยมึงไงสัตว์ทำไมอะ
ภาพได้เฮีย
เด้งน้ำเหี้ยอะไรสัตว์อยากมีบทเหรอเหี้ยดิ้น
เฮียป่าฉลามหรือเฮียอะไรเนี่ย
สัตว์บอกคนอื่นฟิล์มดูสภาพพวกมึงด้วยนะเหี้ย
มีปะไอ้เหี้ยฝีมืออ่ะเหี้ยฟรีมากเลยนะครับ
ปากหลามหนึ่งแถมหนึ่งเหี้ยอะไรสัตว์เล่นไม้สัตว์เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์
เฮีย
เหี้ยอย่างชอบเลย
เดี๋ยวกูชุบมึงให้ป่ะไอ้สัตว์กูชุบมึงให้ป่ะ
เอาว่ะมา อยากเห็นว่ะ
ไอเสมอครับ
อ๋อพี่จะเอา1-1เหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่างชอบ
ขอเล่นกัน
อย่างชอบอย่างชอบไอ้สัส
เขาแค้นกันเขาแค้นกันตอนนี้เขาแค้นกัน
อย่างชอบเลย อย่างชอบ
เรามาลุมปั๊มไอ้ตัวฟรีดีกว่าพีตัวฟรี
เออเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ น่า <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรควายเลย แต่ท้าเขาหนึ่ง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 ควาย
เหี้ยไม่ได้ครึ่งกูแม้แต่นิดเดียวไอ้สัตว์